คืออยากจะรู้ว่าแบบเป้าหมายชีวิตของอาจารย์เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร
เป้าหมายผมเปลี่ยนตั้งแต่เจอหน้าลูกสาวครับ
อา
อืม
อืม อันนี้เจาะจงถึงใครหรือเปล่าครับ?
ตัวผมเองครับอาจจะไปกระทบใครก็
อ๋อตัว <laughs> อ๋อ
ขออภัยด้วยครับ <laughs> ก็คือว่าตอนนั้นน่ะผม
อ๋อ อา
ผมเฮ็ดหนัง
อืม
เฮ็ดหนังแล้วแบบว่า รู้สึกว่ามีคนข้างหลังเขาท่าผมโดนแรง
อืม
อืม
ตามความฝันผมอะ จบ ป.ตรีแล้วผมยังต้องไปเรียน ป.โท อีก ยังต้องไปเฮ็ดหนังอีก
อืม อืม
อืม
แล้วผมหันกลับมา เฮ้ย เขาท่าโดนแล้ววะ ก็เลยมาแต่งงาน
อืม
อืม
แต่งงานปุ๊บบัดนี้ก็มีลูก
อืม
ครับ
อืม
ผมก็ยังไปเฮ็ดหนังอยู่
อา
พอกลับมาเห็นหน้าลูกเท่านั้นล่ะ ผมแบบว่า เฮ้ย ต้องหางานเฮ็ดอยู่นี่แล้ววะ
อ
อื
ื
ม
ม
เปลี่ยนความฝันของผมเลย
อืม
จริงๆแล้วอ่ะ ผมต้องเฮ็ดหนังอีกหลายเรื่อง แต่ว่าแบบพอเห็นหน้าลูกผมบอกมาเป็นอาจารย์อยู่นี่เลยดีกว่า
อืม
ผมเป็นอาจารย์ประมาณสอง สองสามเดือน
สองมืออ๋อ
<laughs> สองสามเดือน พี่ตั้ม พี่ตั้มตอนนั้นเป็นผู้ช่วยนเรศวรโทรมาครับ
อ๋อ
อืม
ไอ้โต้งมึงมาช่วยกูหน่อย
อืม
กูทำภาคสองแล้ว ตอนนั้นนเรศวรภาคสอง
อา
ถ้าผมเฮ็ดภาคสี่ว่าผมบ่ได้ <laughs> ผมบ่ได้กลับ
อา
อ่าอ่า
มาแน่นอน
อา
อ่า
คือหลายคนก็อาจสิบ่เข้าใจว่ากระบวนการเฮ็ดหนังนี่มันกินเวลาชีวิตหลายแรง
โอ้ยครับ สุดยอดครับ
ต้องเป็นกลุ่มคนเฮ็ดหนังอีหลีถึงจะเข้าใจเนาะว่าเราแทบจะบ่มีเวลาให้
แม่นแม่นครับ
อ่า แม้แต่
อย่าง
บ่ได้
กระทั่งแบบ
อื่นเลย
คนที่เรารักด้วยซ้ำอา
บ่ได้กลับมาแน่นอนนะครับ บัดนี้ผมก็ลังเล ความฝันเจ้าของก็มันก็อุ่นอยู่ข้างในอยู่แหม
อา
ผมคนเฮ็ดหนัง
อืม
แล้วก็เทิงนิเทศอยู่เนี่ยตอนนั้นน่ะ
อืม
ยังไม่มีกล้องสักตัว เด็กๆยังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบถูกพัฒนาในเรื่องของ production
อา
เขาเน้นประชาสัมพันธ์ครับ มีไมค์ตัวหนึ่งเว้าเป็นก็พอตอนนั้นน่ะ
อืม
เพราะว่าศักยภาพของ อ่า อุปกรณ์มันยังบ่มีผมก็กังวลเรื่องนี้นำ
อืม
อืม
เรื่องลูกนำ
อืม
ความฝันเจ้าของก็แบบโอกาสมันมา
อา
ผมยื้อจน จนเพิ่นบอกว่ามึงจะเอาค่าตั๋วเท่าไหร่มึงบอกกูมาเลย
อืม
อา
ผมเขียนไปเท่าใดก็ได้ตอนนั้น แต่ว่าแบบผมโอ้ย
เออ
กูเอาจั่งใดดีวะ อันนั้นคือจุดเปลี่ยนในชีวิตผมหมดเลย
อา
สุดท้ายผมก็เลือกทางพี่ครับ
อืม
อืมเรื่องครอบครัว
แม่นครับ
อืม
เลือกครอบครัว
อ๋อ <laughs> เออเออเออ
เออ
วันนี้ผมก็เลย
เออ
ก็เลยอยู่นี่แล้วก็ อ่า ผมบำบัดเจ้าของแหม
อา
ด้วยการลากเด็กน้อยไปออกกองกับผมครับ มึงคิดหนังสั้นมา เดี๋ยวกู
เออ
อา
พาเฮ็ด
อ
เออ
ผมเป็นโปรดิวที่แบบว่าสายกำกับนำ
า
อ่า
อา
อ่า
สนองนีดเจ้าของแหน่ให้เด็กน้อยได้นำ
อืม
อืม
พามันเอาข้าวสารมาผู้ละถุงไปหุงไปนอนเต็นท์กูได้ปลา
เออ
อืม
ไปถ่าย ตามศักยภาพที่เขามี
เออ
อืม
ครับพาเด็กน้อยส่งประกวดอิหยังซี้
อืม
บำบัดเจ้าของไปครับ เพื่อที่จะ
อืม
อ่า ดำรงไว้ซึ่งความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา
อืม อืม แล้วบทบาทมันต่างกันบ่ครับ ระหว่างบทบาทที่เราเคยเป็นผู้ช่วยกับบทบาทที่วันเนี้ยเราต้องมาเป็น
อาจารย์
เหมือนอาจารย์ เป็นคนที่เหมือนเรือ
อืม
ครับ
เรือแจวเด็ก สอนเด็ก สอนผู้คน อะไรอย่างงี้
ประสบการณ์จากตรงนั้นครับ
อืม
ประสบการณ์จากตรงนั้นน่ะ มัน มันเฮ็ดให้ผมแบบสามารถที่จะมาบอก นักศึกษาได้ว่าเฮ้ย
อา
ชีวิตจริงมันต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
อา
ในบทเรียนที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องแบบนี้แบบนี้คือผม
อืม
อืม
ก็สอนในยุคฟิล์มนั่นแหละครับว่ามัน
อืม
มันประมาณนี้เวลามึงอยู่กองถ่ายมึงต้องแนวนั้นแนวนี้แล้วก็การเตรียมงานการอิหยังมันต้องจบบนโต๊ะแล้วก็พร้อมพร้อมก่อนมึงจั่งออกกองมึงเฮ็ดหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยแต่ว่ามึงสิกำกับเนี่ยมึงต้องมีความสุขแล้วก็แบบมึงอยากฟ้าวตื่นเพื่อออกกองถ่ายอะ
อา อา
อืม
ถ้ามึงบ่มีความรู้สึกนั้นนั้นมึงบ่ต้องออกกองผมก็
อา
อืม
บอกมันแบบนั้นอิหยังที่เราเป็นประสบการณ์ตอนนั้นผมก็มามาถ่ายทอดสู่เด็กน้อยแล้วก็บัดนี้ก็ถามหยังวะหว่างหนึ่งหั้นผมเว้าไปทั่ว
อา
ครับ
ก็
อ่าอิหยังวะ
มา มา บทบาท บทบาท
อ๋อบทบาทเนาะบทบาทจากจากผู้ช่วย
อืม อืม
มาเป็นอาจารย์แล้วก็มาเป็นนักแสดงนะครับเนาะ
อืม อืม
ก็คือว่าในฐานะอาจารย์สอนอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าผมผมก็ได้เปรียบอาจารย์ผู้อื่นอยู่เพราะว่าผมก็มีประสบการณ์ตัวนั้นนำแล้วก็ผมก็ได้เรียนนิเทศศาสตร์ปริญญาโทนำนะครับก็เลยมาบวกกัน
อืม อืม อืม
แล้วก็ก็เลยได้ถ่ายทอดให้เด็กน้อย
อา
ได้ได้ปฏิบัติจริง
อืม
ได้ได้รู้อีหลีว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาต้องเตรียมพร้อมถ้าอยากเฮ็ดงาน production อยากอยากสิไปร่วมงานจั่งซี้นะเด็กน้อยนิเทศทุกคนมีความฝันเบิดครับแต่ว่า
อืม
การที่จะไปแบบนั้นน่ะผมก็สามารถแนะนำเขาได้อันนั้นอันนั้นคือแบบอ่าสิ่งที่ผมสามารถถ่ายทอดให้เด็กน้อยได้อยู่
อืม อืม
แล้วก็ผมก็สอนมาสิบเจ็ดปีผมก็สิเน้นในการแบบว่าสอนในรูปแบบของหมู่
อา
ของพ่อของลูก
อืม อืม อืม
อืม
ของพี่ของน้องจั่งซี้แหมครับเด็กน้อยก็สิอ่าพาพาเขาเฮ็ดผมสิพาเขาเฮ็ดหลาย
อืม
อืม
กว่าให้เขาปฏิบัติได้จริงเพราะว่าทฤษฎีน่ะมีอาจารย์คนอื่นที่เขาเรียนนำอยู่แล้วครับ
อา
แต่ว่าปฏิบัติเนี่ยในณตอนนี้ก็ยังเป็นผมอยู่คือเก่าที่ต้องพาเขาเฮ็ดนะครับ
อา
อืม
แล้วก็บัดนี้เป็นโอกาสอันดีที่ท้าวความมาทั้งเบิดนี่ความฝันของผมนี่บำบัดโดยการพาเด็กน้อยเฮ็ด
อ๋อ
อา
มี มื้อหนึ่งที่ผมได้กลับมาสู่กองถ่ายอาชีพจริงๆ
อืม
ที่เป็นผลิตภาพยนตร์อุตสาหกรรมภาพยนตร์จริงๆตั้งแต่ไทบ้าน
อืม
สองจุดสอง นะครับเนาะมันก็คือจั่งว่าล่ะมันก็เฮ็ดให้ผมตัดสินใจได้ง่ายถึงแบบว่าผมจะไม่มีพื้นฐานทางการแสดงที่ผมกังวลแต่ว่า
อืม
อือ ๆ
เฮ้ยมันเป็นโอกาสหนึ่งนะที่เราสิได้ไปสัมผัสบรรยากาศแนวนั้นอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็พอมาเป็นแบบอาจารย์นำเป็นนักแสดงนำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างน้อยผมก็เป็นตัวอย่างให้เด็กน้อยได้เห็นว่าเออ
อืม อืม
อืม ๆ
สิ่งที่เราเว้าสิ่งที่เราบอกเราสอนเขาที่เราแนะนำเขาเนี่ยพอเราเฮ็ดอีหลีเราก็เป็นตัวอย่างให้เขาเห็นว่าเออมันทำได้นะ
อา
อื
ในสิ่งที่ผมบอกคุณอิหยังประมาณนี้นะครับ
ม
อืม
ก็เฮ็ดให้เขาก็คือสร้างสร้างความมั่นใจให้เขาได้ว่าเออเส้นทางของการเรียนนิเทศศาสตร์ไปสู่อาชีพเนี่ยมันก็เป็นไปได้เบิดขนาดอาจารย์เฒ่าๆก็ยังสามารถที่แบบว่าพัฒนาเจ้าของได้ในระดับ
อืม อืม อา อืม
ที่แบบว่าโอเคประประสาหยังเจ้าของน้อยน้อย
อืม
อืม
ยังมีแบบลู่ทางหลากหลายกว่าสมัยยุคสมัยเราบ่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างต่างเจ้ามีช่องของเจ้าของ
อืม อืม
เจ้าเฮ็ดอิหยังได้เบิดอิหยังจั่งซี้นะครับก็ให้กำลังใจเขา
อืม อืม